ฝากถึงพี่น้องนะครับ ที่กำลังสิเดินทางเข้ามาในเกาหลีนะครับผม สิเดินทางมาด้วยเหตุใดก็ตามนะครับมาท่องเที่ยวหรือมา ทำธุรกิจหรือมาหาหมู่หาพวกหรือ มาเรียนมาหยังก็ตามนะครับ ถึงนะครับ ถึงประเทศไทยสิปลดล็อกเรื่อง อ่า กัญชาแล้วนะครับนะ แต่ประเทศเกาหลียังบ่เปิดนะพี่น้องเด้อ อย่านะครับ อย่าหลงเอาเข้ามานะครับ เด็ดขาดนะครับผมนะ เพราะว่า คุณสิมีโทษนะครับถ้าเขาตรวจพ้อนะครับนะอยู่สนามบิน นะครับ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลนะครับ ประกาศเตือนนะครับคนไทยที่เดินทางมาเกาหลีนะครับ หรือพำนักอยู่ในเกาหลีพี่น้อง ห้ามนำกัญชานะครับ ห้ามนำกัญชา หรือกัญชงพี่น้อง หรือผลิตภัณฑ์ ที่มีส่วนประกอบของพืชชนิดนี้นะครับ เข้ามาในประเทศเกาหลีพี่น้อง เอาบ่ได้นะครับนะประเทศเขาบ่ได้เปิดนะครับบ่ได้ปลดล็อกบ่ได้เสรีนะครับ หากฝ่าฝืนนะครับจะมีโทษตามกฎหมายนะครับ เกาหลีใต้นะครับพี่น้อง เพิ่นประกาศนะครับนะ สิมาอ่าขึ้น ขึ้นเครื่องมานะครับสิเอาเป็นพวกไอ เป็นยานะครับเป็นยาที่มีส่วนผสมของกัญชาพวกนี้มาบ่ได้นะครับนะ บ่ได้ครับเกาหลีนะครับตม.เกาหลีตรวจพ้อหรือเจ้าหน้าที่สนามบินตรวจพ้อนี่เป็นเรื่องเลยนะครับนะมีโทษนะครับพี่น้องนะ ส่วนผสมนะครับส่วนผสมของกัญชานะครับพี่น้อง นะ เตือนคนไทยนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายนะครับในประเทศเกาหลีนะครับ ลักลอบนำเข้านะครับ ถือว่าลักลอบนำเข้านี่จำคุกห้าปีหรือตลอดชีวิตพุ่นนี่พี่น้องเอ้ยนะบ่เป็นตาเสี่ยงครับ สิเป็นกัญชงกัญชาหรืออิหยังก็ตามนะครับนะ ถ้าปลูกนะครับปลูกอยู่ในเกาหลีหรือจำหน่าย นะครับ จำคุกอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับ จำคุกอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับ ถ้ามีไว้ครอบครองเดี๋ยวไว้ครอบครองหรือเสพ จำคุกไม่เกินห้าปี และ ถูกเนรเทศ ห้ามเข้าประเทศเกาหลีใต้ได้อีกนะครับ นะครับคือนี่คือโทษนะครับนะ โทษเขานะครับ ลักลอบนำเข้าเนี่ยสิรุนแรงนะครับพี่น้องนะ อาจจะหลงใส่กระโปรงกระเป๋ามากนะครับหรืออิหยังก็ตามนะครับนะ เป็นชิ้นส่วนอาจจะโอ้ยแม่บ้านเฮาปลดล็อกแล้วเอา ไปฝากหมู่ฝากพวกบ่ได้นะครับนะ บ่ได้นะครับนะ จังเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับนะ เป็นพวกเนื้อนะครับเป็นเนื้อแห้งเป็นผลไม้เป็นหยังนี่ นะครับ ถ้ามาน้ำสายการบินนะครับเขาตรวจพ้อนี่ก็ มีโทษครับมีโทษ นะครับอาจจะมีการปรับมีการหยังเกิดขึ้นนะ นะครับ แพงนะครับนะ ค่าปรับค่าหยังก็ได้นะครับเกาหลีนะครับ ถือว่าแพงนะครับนะ จังใดก็ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าอย่าเอาเข้ามานะครับ อย่าเผลอนะครับผม มื้อนี้ก็มีข่าวสั้นๆส่ำนี้แหละครับมามาแจ้งสู่ฟัง นะครับนะ มาบอกสู่ฟังนะครับ คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ผมนะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดน อ่าก็ขอลากันเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ